ภาวะโลกร้อน และพิษที่มองไม่เห็น และการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติ ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่มันกำลังส่งผลกระทบถึงชีวิตและอนาคตของพวกเราทุกคน
ปัญหาใหญ่ขนาดนี้ ต้องการคนทำงานรุ่นใหม่ ที่มีวิสัยทัศน์เข้ามาแก้ไขอย่างเร่งด่วน นี่คือการเรียกร้อง และนี่คือโอกาสใหม่ของคนรุ่นเราในการกำหนดอนาคต
Green Jobs ไม่ใช่แค่เพียงการปลูกต้นไม้หรือกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่คือรากฐานสำคัญ และเป็นงานแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง เป็นบทบาทที่ครอบคลุมในทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจ ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับโลก ที่มีเป้าหมายหลักในการช่วยปกป้องสิ่งแวดล้อม ที่กำลังเผชิญกับวิกฤตอย่างเร่งด่วน ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่เสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุด คือการเป็นนกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศ เพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
งานสีเขียวมีอยู่ในทุกอุตสาหกรรม และครอบคลุมมากกว่าที่คุณคิด ตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานหมุนเวียน ไปจนถึงผู้ที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เป็นมิตรต่อโลก และผู้ที่เปลี่ยนของเสียให้กลายเป็นโอกาส
หรือแม้แต่การกลับคืนสู่รากเหง้าของธรรมชาติ ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความสมดุลของระบบนิเวศ เช่นการเคลื่อนไหวของเกษตรกรอินทรีย์ ที่ดูแลผืนดินโดยไม่ใช้สารเคมี แต่หันมาใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม และเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดินอย่างแท้จริง การกระทำเหล่านี้ไม่ใช่แค่การผลิต แต่เป็นการบำบัดรักษาผืนโลก การเลือกวิถีปฏิบัติเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยลดผลกระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหารที่ปลอดภัย และส่งเสริมสุขภาพที่ดีของทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค
Green Jobs ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือภารกิจของคนรุ่นเราในการดูแลโลกใบนี้ให้รุ่นต่อไป นี่คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจที่ยั่งยืน การสร้างงานสีเขียวเป็นนกลไกหลักในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และวิกฤตสภาพภูมิอากาศ ตั้งแต่พลังงานสะอาด การจัดการทรัพยากร และการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อโลก งานเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจใหม่ๆ เท่านั้น แต่ยังช่วยลดมลพิษ ฟื้นฟูธรรมชาติ และสร้างความมั่นคงในระยะยาว การตัดสินใจของเราในวันนี้ คือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดี และอนาคตที่สมบูรณ์ของโลกใบนี้ และลูกหลานของเราสมควรได้รับโลกที่ดีกว่านี้
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาไหน ความรู้ ความสามารถ และพลังของคุณ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังสีเขียวได้
คุณล่ะ พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของงานที่โลกต้องการหรือยัง อนาคตที่ยั่งยืน เริ่มต้นที่การตัดสินใจของคุณในวันนี้